นี้นะคะหน้าสิบสี่เหมือนเดิมนะคะข้อที่สี่นะคะเส้นวาสนาที่นิยมทำกันหรือเขาเรียกว่าเส้นเสาทำไมถึงเรียกเส้นเสาเพราะทุกๆเส้นนะคะมันต้องวิ่งไปที่เส้นเสาค่ะนะคะจะมาจากตรงไหนก็แล้วแต่มันต้องวิ่งไปที่เส้นเสาเขาเลยเรียกเส้นเสาวิ่งไปตรงไหนก็เรียกเส้นนั้นนะคะวิ่งไปเนินอาทิตย์ก็เรียกเส้นอาทิตย์วิ่งไปเส้นพุธก็เรียกเส้นพุธนะคะอ่ะเส้นเสามันเป็นยังไงนะคะดูนะคะ เส้นเสาวิ่งมาจากเนินเนปจูน นี่รู้จักเนินก่อนนะคะเนินเนปจูนนะคะเป็นยังไงคะเนินเนปจูนผูกติดกับจิตวิญญาณถูกไหมคะเส้นเสาเส้นนี้เป็นยังไง ได้จากบุญจากกรรมของตัวเองนะคะถ้ามันไม่เลยเส้นสมองบุญกรรมนี้ทำให้เราหมดเนื้อหมดตัวนะคะทำให้เราหมดเนื้อหมดตัวนะคะเส้นเสานะคะถ้าขึ้นไปถึงเส้นใจ แปลว่าเราอ่ะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะแล้วเราก็พอมีรายได้ที่เราจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะไม่ได้ลำบากใดๆนะคะอ่ะเส้นเสาที่มีความทะเยอทะยานจะขึ้นไปอีกนะคะเลยเส้นใจไปก็แปลว่าทะเยอทะยานอยากได้อยากมีมีบ้านแล้วก็อยากมีอีกสักหลังหนึ่งมีเหมือนของครูเนี่ยครูมีขึ้นสูงเลยนะคะมีบ้านหลายหลัง มีงานอย่างหนึ่งงานก็อยากจะทำงานให้มันดีขึ้นอย่างนี้นะคะเส้นเสานี้คือเส้นของทะเยอทะยานแต่จะทำให้ร้อนรนนะคะหงุดหงิดไม่ได้ดังใจมีบ้านสามหลังก็ยังไม่พอนะคะก็อยากจะมีอีกเยอะๆนะคะแล้วถ้าเส้นเสาสูงขึ้นไปถึงนี้เลยถึงข้อนิ้ว เห็นไหมสูงถึงข้อนิ้วอย่างนี้แปลว่าคนคนนี้ค่ะมีความต้องดิ้นรนยันตายนะคะเพราะจุดอายุอยู่อย่างนี้ข้างล่างนะคะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบข้างบนนี่คือเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบตายแน่ๆนะคะตายแน่ๆนะคะเพราะอะไรถ้าคุณแบบทำอย่างเงี้ยคุณก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วอาชีพของคุณอ่ะมันอาชีพที่ต้องทำตลอดไหมแต่เป็นนักเรียนครูมีเส้นแบบนี้ครูบอกว่าเธอไม่เหนื่อยหรอกเพราะอาชีพเธอใช้ปากเธอเป็นหมอดูถูกไหมเธอไม่ได้แบกหามอะไรใช้แค่ปากใช้แค่ประสบการณ์ที่เธอมีมาเนี่ยสอนคนอื่นนะคะบอกเล่าให้คนอื่นฟังอาชีพนี้ทำเน้นแก่ตายได้เพราะครูก็มีเส้นวาสนาสูงส่งขนาดนั้นเลยนะเพราะครูทำยันตายนะคะอ่ะ เส้นเสาวิ่งมาจากตรงไหนได้บ้างอีกนะคะวิ่งมาจากเนินจันทร์ค่ะ นะคะเห็นไหมคะเนินจันทร์นี้คนรักให้นะคะวิ่งเสาขึ้นมาเนินคนรักให้นะคะวิ่งมาจากตรงไหนได้อีกเส้นชีวิตค่ะอ่ะมาจากเส้นสุขก่อนก็แล้วกัน อันนี้อยู่ในหน้าสี่สิบห้าของครูมีนะรายละเอียดนะคะนี่ก็คือเนี่ย วิ่งมาจากเส้นสุขแปลว่าครอบครัวเป็นผู้ให้เรานะคะอ่ะถ้าวิ่งมาจากเส้นชีวิตล่ะ ชีวิตคนนี้เป็นผู้ให้นะคะชีวิตเนี่ยเราทำเองเราดูที่จุดอายุสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบกว่านี่แปลว่าคนคนนี้นะคะร่ำรวยด้วยตัวของเองพี่น้องไม่ได้มาช่วยร่ำรวยด้วยสองมือสองขาของตัวเองนะเนี่ยนะคะมันสมองของตัวเองล้วนๆอ่ะถ้ามาจากมันสมองล้วนๆขึ้นจากเส้นสมองค่ะ วิ่งจากเส้นสมองขึ้นไปเลยนะคะวิ่งจากเส้นสมองขึ้นไปเลยนะคะอันนี้คือเส้นสมองล้วนๆเป็นผู้ให้ถ้าวิ่งจากเส้นใจล่ะคะ วิ่งจากเส้นใจคนรักเป็นผู้ให้นะคะคนรักเป็นผู้ให้ถ้าไม่มีคนรักนะคะมีเส้นแบบนี้แปลว่าอะไรคะวัยสี่สิบห้าของคุณไปแล้วคุณจะโชคดีนะคะคุณจะมีเงินมีทองมีหลักฐานที่มั่นคงแต่ต้องเลยวัยสี่สิบห้าไปแล้วนี่คือลักษณะของเส้นเสานะคะอันนี้ของเส้นเสานะคะอันนี้คือเส้นเสานะคะ